เอ็นเดอร์เสื้อเอ็นเดอร์
สวัสดีครับผม
นี่เด้เสื้อเอ็นมันออกเกเรอยู่ในนี้
ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุนะครับผม ตกงานเหรอเจ้าพี่ไส้เอ้ยเพิ่นมาแย่งเหรอ
ฮะ
เสียใจบ่หรือดีใจเพิ่นมาแย่งเฮ็ดนี่
บ่แม่นเพิ่นสิไปท่าอันนั้นเพิ่นอะคริลิกเพิ่น
อืม
โอ้โหให้ลุงไปฆ่าไอ้คิลิกหน่อย
โอ้ย บ่เป็นใส่ปูนหลายกว่านี้
เราช่างลงมือเองเลยเนาะ
บ่ครับ คน
ปูนหลายเหนียวเด้อปานมือน่ะอีแม่ผสมให้โอ้ย
โอ้ยมันปูนหลายโพดนั่นน่ะ
เหนียวตุ้ยตุ้ย
เพิ่นยันเพิ่นไอ้ลูกเพิ่นเฮ็ดยาก
อันนี้เพิ่นสิตีครับ
พี่แอนตีตีหมดเลยเหรอ
โอ้
บอตีหมดเลย
ทีละหน่อยละหน่อย
บอตีหมดเลย
ฮะ
ผมสิได้มาใส่ฐานพร้อม
ตา สี่มุกเลย
มันเหลือหลายปันได
นุมา
เหลือหลายอยู่บ่
อ้าวหนูอะไร
มา มาเฮ็ดเลยมา
อ่า
หนูจะก่อหนูเตรียมทางนี้อยู่
เออ มาผสมผู้ชายไหม
เอา
เออ พี่ พี่หลายเดี๋ยวนี้พี่บ่ไหวแล้ว
เออเดี๋ยวไปเฮ็ดเอง
เสือไปไหนเนาะเสือ
พี่ได้น้อยๆ
เดี๋ยวไปเฮ็ดเอาดอกเนี้ย
เอินมาเสือเอินเสือมาเสืออยู่ไสเสือ
ได้น้อยๆได้อยู่
อย่านอนเว้นเด้อเสือเด้อคลิปบ่ให้เบิ่งเด้อ
แต่หลายๆนี่
โอตีทีละน้อยก็ได้เพิ่นเทอละคู่เทอละคู่เนาะ
บอก FC บ่ให้เบิ่งคลิปเสือเด้อบัดนี้
เพราะว่าเดี๋ยวค่อยต้องจะจัดทางนี้จะจับระดับทางนี้อยู่
เอาไปเฮ็ดเลยมันเหลือนิดเดียวเอง
เสือไปนอนเงินบ่เสือนอนกินบ่ตอนนี้นะ
ลุงช่างมาถึงก็ มาซอยงานเลยครับพี่น้อง
ขั้นเขียวที่ใส่เอ็ด
อ้าว
คันเทาลุงบอกคันเทา
ก็ลุงเบิ่งแหน่ผมจับเอ็นเอาก็ลุงก็ได้นะ
เออ เมื่อวานตุบิดไปตีอันนั้นว่าทองสร้างคนก็มาตีเจ้าทองสร้าง
ถ้าเฮ็ดตามแนวมันก็สิหลุดเสานี่
นี่ผมมาปาดออก หน่อยโอ้ย
มันก็เลยบ่ให้มันหลุดเสา
เอาเพิ่นถามันมาดเพิ่นจังสิปาดออก
อย่าเฝ้าเด้อครับอย่าเฝ้าออกแน่เรียมเสาน่ะ
เกี่ยวดอก
ถึงไม่หยุดเลยนะคะ
เป็นได้ก็แล้วมื้อนี้
ไปไหมเนาะ
ฮะพูนพนักงานข่อยไปขนของให้อยู่
อืม
พี่คงก็เฮ็ดอันนี้แล้วกันเพราะว่าสิได้จับระดับตัวนี้ เออเอามาลายอยู่บ่ได้บ่ไปซอยเด้อ
สิบก็ได้
อามาก็โลบมาเท่าละหน่อยนะ
เอามายี่สิบก้อนยี่สิบก็พอแล้ว
ได้บ่เนาะ
ไปแม่ไปแม่นุ
โอ้ยเนาะ
ไม่วิทย์ได้นะ
แม่งพี่เองบัดนี้ขึ้นมาเป็นโจ๊กแค่ <laughs> โจ๊กแค่บัดนี้
เดี๋ยวบ่ ฮะ
ปั้นบ่ได้แล้ว
ไปเทไหม
เหลวโพด
มันเหลวครับเหลวครับ
ปูนเกาะปูนเกาะเอาพวกมันมาดปูน
ไปเทไหมเร็ว
มันเหลวบ่ได้บ่ได้บ่ได้
เกาะมันเหลวเกิน
มันเหลวโพด
เพราะว่าปูนมันยังไม่ได้ผสมอีกมันแก้ได้อยู่
ตีเลย ปูนก่ออย่าทำอย่าทำ
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะ
อย่าทำ
สวัสดี
เหลวเกินไป อย่าทำอันนั้นเกินไปเอาพอดีเหนียวนะมันก่อแล้วมันจะไม่ล้ม
เออ
อืมเขามาแบบ
ไหนพูดเมื่อกี้ยังไม่
ก้อนละนาที
ได้ได้คลิปหน่อย
ลุง
แล้วไหม
เมื่อกี้ลุงพูดว่าอะไร
มันแล้วไว สองก้อนสองนาที
ไม่แกพูดเมื่อกี้ยังไม่ขาดยังไม่หายไอ้นี่เลยแกมาทำงานแล้วลุงบอกว่าลุงไม่ทำงานไม่ใช่เหรอวันนี้
เกือบตายพี่น้องเอ้ย
โอ้ขึ้นมอ
โอ้บาดมือคมพวด
เออ
เอาคือยืนซื้อๆสัน
ถ้าปูนปูตีปูนว่าโหลดคลิปอยู่
เดี๋ยวมาจัดอันนี้ก่อนครับ
เบิดแล้ว
เดี๋ยวเราก็มาครอบเสาต่อนะครับ
นีโน่เลเซอร์ยุพีโน่
เดี๋ยวครอบอันนี้แล้วกันไหม
อ๋อ
ยังละจับดอก
ใส่ห้อยแจ็คสันเลยเด้อ
จ้า
ใส่จะจับอีกแล้วพี่พี่เราจะไม่เอาจักก่อนนะสั้นหนึ่งพอดีอะโอ้ยมาหลายอยู่ปุ่นอะ
ได้แล้วเนาะจนมาห่อผ้าผ้าเว้ย
หลายครับว่ามาสิบหาก่อนนึงมาหลายแถว
เพราะว่าเอามาโลด
โอ้สิบหาก่อนนึงมันเหลือสำนีเสร็จแล้ว
ข่อยต้องขึ้นจักก่อนปะ
สี่ทั้งหนึ่งโตสูงเด้ทั้งหนึ่งมันสูง
สี่พ่อบ่
แม่พ่อบอกว่า
เดี๋ยวลองก่อนเพราะมันต้องมันกับบซ้ำกันแล้วกับตัว
มันก็บ่ซ้ำแล้วพื้นพื้นเขาตามเด้ทั้งสี่เลยพอแล้วประดาของโนผมคิดแล้ว
แล้วจะเอาปูนมาหยอดเนาะ
เออเป็นแรกนี่แล้วเทรอหลดแล้วเขาก้อนแล้วก็เทรอหลดแล้ว
คันบรอนี่บ่ได้แมันบ่
ว่าแตกเหรอ
ต้องเทรออย่างเดียว
แมนเทบ่รอก็บ่ได้อีก
โอ้ตายแล้วสิ
มันบ่งามต้องเทให้รอสามสิบปี
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อป้าดา
ตัวจับไปเดี๋ยวยังสิฮู้
พ่อเบิ่งกันซ้ำนี่
พ่อเขาว่าล่ะพ่อกับตัวเทิง
มันบ่ซ้ำกันกับตัวนั้นเด้หรือซ้ำกันกับตัวนี้บ่
จักปะ
แล้วขึ้นหาโลด
มันสิบ่สูงโพดบ่
บ่สูงนะประมาณนี้ลองเบิ่ง
เอาลองเบิ่งใส่รถ
มันบ่เท่
ใส่รถ
เพราะว่าตัวนี้มันต่ำ
สูงเกินเท่าประมาณนี่ละ
ใส่ทรายกี่กี่ไป
ได้สิบครับ พี่แอนตีปูนให้ได้ไหมครับ
ทรายสิบเอ็ด
โอ้บ่ได้ครับสิบเอ็ดจืดครับ นี่ขนาดสิบนี่นี่
เบิ่งโน่นอะไรไปใส่พอดีซ้ำกันน่ะ
เบ่เหรอ
ทรายสิบเอ็ดจุด
ตัวมันก็สูงกว่าแล้วเนาะครับ
หึ
สิบเอ็ดไส้หลายมันก็จืดแล้วครับ มันลวนออก
สูงบ่
มันบกเกาะปูนผมใส่สิบ
ยัง
บอลครับเอง
ไม่ค่อยไปโน่น
สูงโพดบ่
ได้ปะ
เอาออก
ตัวจับได้เสือเบิ้งตัวอย่าพูนะจับเลย แต่ว่าเขาว่าของโตมันสูง
ใส่เลเซอร์มา
ที่ทางเข้ามันต่ำเนี่ย
เอามาจับเบิ่ง
ที่ทางเข้าต่ำ
เลเซอร์มาจับใส่เบิ่ง
ยายสมอนมาไม่ได้ทำช่วยอะไรเลยนะ
โอ้ยบ่ได้เอาขายาวมาเว้ย
แล้วก็ต้องปูนอีกก็
ใส่แล้วแหละตั้งเท่านี้นี่นี่โอ้สูงโพด
โอ้ยเนาะ
ต่ บางทีก็ยิ่งเอาหมดแล้ว
เกี่ยวดิ
ตุ
ยายบอกว่าจะมาช่วยงานเนาะเหงา
นี่นะ
นี่มันต้องเอาลงต่ำมันก็สูงกว่านี้อีกเด้ประเด็น
ฮะ
สูงกว่าอีก
โอ้ยสูงปวด
ต้องเอาลงต่ำพี่นะพี่
ฮะ
ว่าต้องเอาลงนี่เพราะว่าเขาหมุนหาได้อยู่
เออ
บอนเอาตุมาวางหน่อยไหมเอาอันที่นี่อยู่บ่ขาบ่ได้มาแต่นะ
เอ็นเข้า
นี่ครับแม่เนี่ยบอกเราถ้าเบียงตามเสามันก็นั่นแล้วเนาะครับ
เอาตามสายเอ็นนี้
ตามตามสายเอ็นแบบสายเอ็นมันหลุดหลุดเสาด้วยครับถ้ามันตรงอ่ะ
โอเคครับผม
ผมจับเบิ้งแล้ว
ขอบคุณครับ